ก็เร่งเสียงไม่ขึ้นอีกจักหน่อย เพราะว่าอันนี้มันเป็นเอ่อ คือว่าเป็นแค่สดนะคะเนาะอาจารย์เนาะอันนี้เขาเอาความสามารถที่แม่ผ้าเฮ็ดผ้าทำอยู่หมองใดสถานที่หมองใดขอให้มีหมองยืนล่ำกะล่ำใดคือเก่าพอ อันนี้คือแม่ทายทอดให้ออกมาแล้วค่ะ อาบันนี้อุตสาสิลองเอิ้นดวงวิญญาณ
ที่แม่บุญช่วงมาเลยเด้อพอเด้อ มากินมาท่านน้ำ
ครับ
เออพ่อแม่
ถือว่าเป็นลำแคน บ่ได้เคยฟังอยู่ใส่มากก่อนพี่น้อง อันนี้ลำสดๆเลยพี่น้อง แต่อันนี้บ่ได้ลำแคนกิ่งนะครับ เอาเอาฟังจากหมอลำอุตสาจักหน่อย
มัน มันก็บ่มีกินอหย่างนะก็นั่งอยู่มาหันโดนอยู่ในก้อนฝนตกก็ได้ จำว่าเมียล่ำมาหัน
เอาแบบว่า แม่ที่ล่ำก่อน แบ่งพระบรมลิขลิขสิทธิ์เมื่อนี้นะชุดกอร่ำก่อนนี่คือแบ่งกระดูกพระพุทธเจ้าแต่ว่า แบ่งพระบรมนี่คือหมายความว่าในราชาศัพท์ของพระองค์เพิ่นแล้ววันนี้ก่อนอื่น
เอาล่ำเลยแม่ล่ำล่ำล่ำเอา
จ้าจังสิเอิ้นดวงวิญญาณของคุณพ่อของเฮาเนาะ
คุณพระสงกรานต์เด้อลูก
คุณพ่อ
สงกรานต์
สง สงกรานต์บ่แม่
พระสงกรานต์นามวงศา
อ๋อคุณพ่อสงกรานต์นามวงศา
พระสงกรานต์นามวงศา
ละบุญเอ๋ย บุญเอ๋ยบุญที่พ่อสงกรานต์นามวงศาเพิ่นเคยสร้าง แต่เข้าหลังปังก่อน เพิ่นมาลมจากพี่น้องขันไปแล้ว แม่นบ่คืนดวงวิญญาณอีพ่อสงกรานต์นามวงศาเอ้ย น้อ โอ้ยน้อ โอ้ย น้อ สาธุเด้อพ่อเด้อดวงวิญญาณมื้อนี้ผู้ขาหมอลำอุสาลมหวน ลูกศิษย์ของคุณแม่บุญช่วงได้ติดต่อยหอยตามมา ก็สิขอลำถวายเสียงแล้วก็เอิ้นดวงวิญญาณพอมารับกองบุญกองกุศล แล้วเสื้อว่าบุตรไทยก็นิ่งงามปิตุเลศเป็นตาสังเวชโอ้บิดาเลี้ยง ดอกใหญ่มาเดี๋ยวนี้มรณะแล้วตายไปรถสัวเนาะพ่อเนาะคิดเห็นเด้คิดเห็นข้าวตั้งแต่พ่อผู้อยู่สืบสางเพี้ยนตุ่มต้อมกันคิดเบิ่งแต่ก่อนนั้นพ่อแม่เฮายังหมดปรากฏคือดีหลายบ่ตายได้เห็นหน้าไปเสมาได้เห็นเจ้าทั้งสองพ่อกับแม่พ่อปันนี้เหมือนก่อน คำเข้มว่าอยู่เฮือนพ่อเอ๋ยพ่อหรือว่าพ่อนั้นได้ไปตกอยู่เมืองนรกเนาะพ่อเนาะตกไปทรมานตนอยู่อบา ขายนาให้ฝูงกาและฝูงแยงจีกินสิ้นตอน นอนหน้าโลกอยู่หมอยไฟร้อนละเราล้นบุญกุศลลูกเต้าได้ท่านทอดไปหาแม่นพอสงการงามวงศาได้รับเอาหรือไม่แสนอะไรหลายแล้วแนวตายนี้จากพากันไปแบบนี้ บ่มี มือว่าสิเด่น พ่อเอ๋ยพ่อหรือว่าพ่อนั้นได้ไปเกิดอยู่เมืองสวรรค์มีแนวขับแนวหานปีละบำลำก่อนมีสนมมาเป่าเนาวิมานไปขับกอมหอมสุคนประชาไทยจันสู่กูสู่แนวขั้นพ่อไปเกิดแล้วก็ใครแน่แม่นอพ่อได้ดีใจน้ำส่วนบุญกุศลสร้างไปแม่เป็นไม้กะนิ่งน้ำก็เคยแน่ นอคิดฮอดไหลนอแม่คิดฮอดไหลนอพ่อผู้เพิ่นตายจากแล้วบ่มีมือว่าสิคืนคิดเห็นคนไปสู่สงครามญาติแกงวาสนาแข็งแรงเพิ่นได้กลับเต้าโคงสงครามแล้วได้เต้ามาคิดฮอดลุงคิดฮอดป้าพ่อแม่อยู่ทางไกลคิดขึ้นมายามใดไปยองยามกันยังไงคนเฮาตายไปแล้วบ่มีวันลืมสิเห็นอีกเนาะพ่อเนาะหาผู้ดีก็บ่พ้น อะไรล้นผู้สุคนไผกันนี้บ่พ้นไปบ่อนนอเดียวกันพิแต่วันเดือนปีต่างกันเร็วซาคนเฮาเป็นกำพร้า คือกันทัน เรา เฒ่ามาแล้วต้องพอเกิดมาแล้วต้องพอไว้ขอไว้ กาบ่ฟังไว้ขอไว้ กาบ่ฟัง เด้อคนเฮา โอ้ยน้อโอ้ยน้อ โอ้ย น้อ
อ่ะมา